ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่สามครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้ผมมาในหัวข้อที่ว่า อยากจะถามเด็กๆนะ ว่าเด็กๆรู้บ้างไหมว่าทำไมผู้ใหญ่ ถึงไม่อยากให้เด็กใช้งานอินเทอร์เน็ตโดยลำพัง
อืม
อืม ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยเหรอครับ
ครับ แป๊บพอนึกออก
พอนึกออกใช่ไหมครับลองเล่าความคิดคุณดูก่อน
อืม สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งเขาไม่มีมือถือ
อยากฟัง
แล้วเขาต้องเล่นมือถือกับคุณแม่
ครับ ครับ
ซึ่งในนั้นอาจจะมีตังค์ของคุณแม่อยู่
โอ้มีตังค์ของคุณแม่ด้วย
และเด็กอาจจะเผลอกดเข้าไปในเว็บ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นมือถือของตัวเองเขาอาจจะแบบ มาหาบ้านเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือเขาอาจจะขโมยตังค์ในเครื่องเราไปหมดเลย
โอ้โดยที่เด็กอาจจะไม่รู้ตัว
เพราะเด็กกดมั่ว
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ซึ่งเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็อาจจะทำให้เสียหาย หลายๆอย่างได้ขนาดหนักได้
คันหนัก
ใช่ไหมครับพีทคิดในมุมไหนบ้างไหมครับ
ถ้าเกิดเราดูมือถือเยอะ
อืม
สายตาเราก็จะเสีย
อ่าใช่ไหม แล้วเราก็จะมีปัญหาด้านอื่นๆตามมาอีกไม่ใช่สายตาเสียอย่างเดียว ใช่ไหม
ใช่
อ่าเราก็จะเป็นเด็กติดเกม
ใช่
เราก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด
ใช่ ถ้าเกิดเราเล่นเกมไม่ดี
นะ เล่นเกมไม่ดีเล่นแล้วแพ้เราก็โมโหแล้วเด็กเคย นึกไหมว่าเพราะเหตุใดผู้ใหญ่ถึงต้องห้ามไม่ให้เด็ก เล่นอยู่คนเดียวหรือเล่นเป็นเวลานาน
ไม่เคยเลยอะ
อืมเรื่องของเรื่องคือเด็ก เป็นผู้ที่ยังไม่โตเพียงพอ ยังไม่มีสติสัมปชัญญะ ที่จะรับรู้ได้ว่าอะไรดีไม่ดีแม้กระทั่งเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเกิดขึ้นกับคนอื่นแค่เด็กเล่นมือถือนานๆก็ไม่สามารถที่จะหยุดตัวเองเพื่อพักผ่อนได้แล้ว ใช่ไหมเวลาสนุกก็จะสนุกจนแบบ non stop อ่ะสนุกไปเรื่อยๆฉันขอสนุกอย่างนี้ไปจนชั่วนิรันดรเลยเงี้ยใช่ไหม ได้ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้
เราเราต้องกินข้าวไหมพีท
กิน
เราต้องนอนไหม
นอน
แล้วเราต้องทำอย่างอื่นไหมในชีวิตเรา
ต้อง
ใช่ไหมฮะ เราต้องเรียนถูกไหมครับ
ครับ
เราต้องศึกษาหาความรู้เราต้องทำอย่างอื่นด้วยเราต้องพูดจากับผู้คนในบ้านในครอบครัว ไม่ใช่ว่าเราอยู่กับเกมอย่างเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียว เราท่องเน็ตเราดูโซเชียลเน็ตเวิร์ก เราทำนู่นทำนี่บนเบราว์เซอร์ เรายังจะเจอกับคนไม่ดี ที่จะมาหลอกเราอีกถูกไหม
ครับ
อ่าอย่างที่พี่แพทย์บอกว่าเขามาหลอกเอาเงินไปหมดบัญชีแม่อะไรเงี้ยนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้ใหญ่ ถึงต้องให้เด็ก เล่นอินเทอร์เน็ตหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายตา เพราะอะไร เพราะเวลามีเหตุเกิดขึ้นเด็กๆเนี่ยจะไม่สามารถรู้ตัวได้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้าง เด็กบางคนอย่างน้องแพทอาจจะคิดว่าโดนหลอกให้เสียเวลาไปเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่จริงๆคือโดนใส่มัลแวร์เข้าไปแล้วหรือฝังอะไรเข้าไปในเครื่องเราแล้ว
คืออะไรครับ
อ่ามัลแวร์เดี๋ยวเล่าให้ฟังอยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไร
อืม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะมีตอนหนึ่งเราพูดเรื่องมัลแวร์อ่านี่แค่ตัวอย่างเดียวนะจริงๆแล้ว ภัยร้ายบนโลกไซเบอร์เนี่ยหรือว่าบนโลกออนไลน์เนี่ยมีเยอะมาก
คุณพ่อแล้วถ้าเกิดเราตั้ง
นะครับ
password ไลน์ทิ้งเอาไว้อะ
ตั้ง password ไลน์ทิ้งไว้ทุกครั้งที่เข้าใช้ใช่ไหมฮะ
มันจะเข้าไปได้ไหม
มันจะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่ง คือถ้าไลน์นั้นน่ะ พีทยังไม่ได้ปิดแอปและแอปมันทำงานอยู่ใน Task Manager
อือฮึ
พีทก็สามารถสลับแอปขึ้นมาแล้วกลับเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องใส่ password ถูกไหม
ไม่ไม่ได้ ไลน์ไม่ให้เข้า
อ๋อต้องใส่ทุกครั้งเลยเหรอ
ใช่ทุกครั้งที่เข้า
โอ้ถ้าใส่ถ้าใส่อย่างนี้ทุกครั้งอาจจะช่วยได้นะ
อืม
อาจจะช่วยได้
แล้วก็พี่ก็ตั้งไว้ในมือถือพิดด้วยว่า
นี่
ให้มัน ขึ้นให้สแกนลายนิ้วมือหรือใส่ password อีกทีหนึ่งก่อน
นี่ทุกครั้งเลย
เครื่องของพีทอ่ะมันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดพีทล็อกแอป
Two step verification
ครับ
อันหนึ่งเอาไว้อ่ะ มันก็จะเป็นแบบสมมุติไลน์ใช่ไหม
ฮะ
ก็ต้องใส่ password หรือไม่ก็สแกนลายนิ้วมือ
คือจะทำอะไรก็ต้องใส่อย่างนี้ทุกครั้ง
แล้วก็ต้องใส่ password อีก
อ่าดูเหมือนดูเหมือนน่ารำคาญนะดูหน่วงๆนะแต่จริงๆแล้วปลอดภัยใช่ไหม นี่นี่ดูเขาดูเขายิ้มด้วยใบหน้าอันปลอดภัยสูงส่งของเขาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะระบบการทำแบบนี้สองชั้นเนี่ย ทูอะไรนะ
เอ่อ two step
Two step verifying.
verification
นี่โอ้โหตบมือให้พี่หน่อย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
พี่ไม่รู้
ยอดเยี่ยมพี่บอกว่าอันนี้สดเลยใช่ไหม
ใช่
สดมาก
ไม่รู้ด้วยถูกหรือเปล่า
ไม่รู้ถูกหรือเปล่า นี่แหละครับเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเด็กๆคนไหนก็ตามนะครับจะใช้คอมพิวเตอร์หรือจะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับต้อง บอกผู้ใหญ่อยู่เสมอเวลามีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าน้องๆเองทุกคนเนี่ยไม่มีทางรู้ได้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นสิ่งนั้นจริงหรือเปล่าบางทีมันมีอะไรซ่อนอยู่หลังจากนั้นนะฮะนี่คือระวังภัยไซเบอร์ของรายการเราในวันนี้นะครับ